เดี๋ยว
ปัญญาอ่อนอะเออ
ไม่ขึ้น มานี่ดีมานี่มานี่มีอะไรจะให้ดู
ไม่อยากเข้าไปว่ะ รอกันแล้วกันรอ skill กัน
ใจเย็น
ปุ่มใหญ่ขึ้นสองเท่านี่
ไหนเอ้ย
ความเร็วความเร็วความเร็ว
กูเล่นมือในคอมไม่ถนัดเฉยๆนะ
โซนิก ขี้โม้
ไม่ได้หมู
เออไอ้เหี้ย
กูเล่นในคอมไม่ถนัดเฉย
อุ้ยเสียงดังมากเลยเมื่อกี้หูเกือบดับ
โซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า
ๆโอ้ยอุตส่าห์พรุ่งนี้ละ
โอ้โห
ไกลเราไป
ไม่ลงว่ะ
กู เออไอ้เหี้ย
อู้หู
เฮียอะไรวะ กูไม่ยอมตายว่ะ
นี่กายกูสิปิดฉากว่าอะไรเหี้ย
ไม่ต้องปิดว่ะไม่ต้องปิดว่ะไม่ต้องปิดว่ะ
ความเร็ว
เฮ้ยไมเคิลกูจะปิดชีพมึงให้ดูว่ะมึงเชื่อปะ
มาต้องกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
กูจะปิดฉากมึงให้ดูอ่ะ
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวกูจำ skill ท่ามันไม่ได้
กูไม่อยู่แล้ว
ไม่ต้องอยู่ก็ได
ฟิวเจอ้ร์
ไม่ได้โกง
ฟิวเจอร์
อุ้ย
กี่โกงไอ้เชี่ยนี่
นี่ขนาดพี่ออมมือให้นะ
ไก่
โอ้โหเสียงมึงจะสั่นสะดุดเลยโอ้ยกายใจเย็น แรงหน่อยนะกาย
โอ้ยโอ้ยปิงด้วยโอ้
ไอ้เชี่ยนี
ใช่อย่าปิง่มากอย่าปิงมาก
ย โอ้ยโอ้ยทำไมกูเดินถอยหลังวะโอ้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 
ไม่ใช่แค่เดินถอยหลังหรอก
กูกดเดินหน้าไม่ถอยหลังให้กู
อุ้ยตีพลาด ยิง300 กิโลเมตร
กูกดเดินหน้าไม่ถอยหลังให้กูยังงงเลย
ไม่โดดที่อะไรเลย
เออหลอกล่อศัตรู
มึงไม่พิ้วเลยอ่ะ
เฮ้ย เน็ตอย่าลุมดิ
ไม่ลุมเว้ยไม่ลุม ไม่เคยลุม
ไอ้เหลืองก็ไม่
เฮ้ยติดติด
ไม่ลุมแค่ช่วยเอ้ย กดพุ่งไม่ติดเฉยๆนะเมื่อกี้
ไปไหนกันแล้ววะ โซนิกไปเหรอ
จะเป็นสายฟ้า
ตัวสีฟ้าปะวะ
ไม่อะ
โซนิกจะเป็นสายฟ้า
มันเป็นชื่อ โอ้ยกายต่อยมาสักไกลเลยนะ ตุ้ม ใช่ตุ้มจริงๆมันกูนี่ตุ้มเลย ใจเย็นเลยกาย
โอ้ยค้าง
โอ้โหหายไปเลยอ่ะ หายไปสนามรบเลย
อ้าว กูไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวบอกว่ามึงลอยฟ้าไปแล้วอ่ะ
กดผิดไอ้สัส
มึงก้าวอารีนาเหรอ
เอากายไม่หัก
เออ
ไม่อัดคลิปเหรอวะแบตกูจะหมดนะไอ้สัตว์
หันช้าที่ผาย อัดอยู่อัดอยู่เข้าใจไหมว่ากูอัดอยู่อัดอยู่ อัดตอนกูกดทืบมึงนี่แหละ แต่ฉากกูตายกูไม่นับนะ
คี โม เดี๋ยวเวลาฮีโร่
แค่ปากกูตายแล้วมั้ง ฮีโร่คนนั้นจะเท่าไหร่กันเชียววะ ปาดมาดิ โอ้โห skill นั้นอ่ะ
กูว่าเคยเล่น skill ตัวดีเลย
โอ้โหเอ้ยระเบิดรัศมีมันไกล ตุ้มดีนะถ้ากูยืนตรงกวัดกูคงไปสวรรค์สมใจเลย
ได้เวลาฮีโร่ เอา
ฮีโร่ไหมฮีโร่ไหมล่ะมึง อุ้ย อารุณ ลูกรุนสมัยก็เฮ้ย skill สอง
ได้เวลาฮีโร่
กูปาดผิดเฉยๆนะเมื่อกี้
ได้เวลาฮีโร่
หมดพลัง
ยิ้ม
อุ้ย
ฮีโร่ไปแล้วเออ
แม่งเอาหิน <laughs> แม่งหินฟาดปั๊บแม่งตายพอดีเลยว่ะอ่ะงั้นเอาไป ตากูบ้างล่ะ
โอ้ได้เวลาฮีโร่
เวลาฮีโร่อะไรหนีไม่ทันหรอกตรงนี้อ่ะ
ขนาดนั้น
ไม่มีทางหยุดได้บอกตรงๆ
ตีเอาเหรอ
สมกับพายุข้างเลยมาดิปามาดิที่แน่จริงอ่ะ ไม่มีปัญหา อ่อนแอ
เออ
skill พุ่งเข้ามาเร็วเกินนะ จบแล้วอ่ะสหาย ตาแม่งติดคนละจุดเลย อุ้ย
เออ
ตายเลยว่ะ
อย่าต้องซื้อทัศมากีนะ
ถ้าซื้อมากี่ซื้อมาทำ
เดี๋ยวเวลาฮีโร่
อยู่ไหนวะ
เอากาย
ฮีโร่
เฮียกายมาละ
ฮีโร่
กายมาแล้วเฮีย
เหี้ยเครื่องเริ่มร้อนละ
ฮีโร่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 กูควบสองกูควบสอง
กูสัมผัสได้
ไม่ได้ควบสองไม่ได้มันเลยมาอุ้ย
มึงจะดีไปไหนเฮีย มึงก็รู้ว่าตัวละครกูระยะโจมตีสั้น
แต่มีหาย
อุ้ยวุบแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่
ทางขยะพูดเองนี่
เดี๋ยวเวลาฮีโร่
ใครชกหัว โอ้ย โอ้ย
นี่ก็ต่อยมัน
กูทดลอง skill อยู่
อ๋อโอเค
โอเคแป๊บหนึ่ง เอี้ย
เดี๋ยวเวลาฮีโร่ โอ้ย กี่เติมว่ะกี่เติมจัดเลย
ไม่ได้เติมไม่ได้เติม
กี่
แต่ท่านี้กูงงมากๆเลยใช้ไม่เป็นแล้วนึงทำไมขึ้นกูแค่ใช้ท่าไม่เป็นเฉยๆนั่นมันทะลุอ่ะคือท่าเหี้ยอะไรวะ
เติมมากกว่ายังกากอยู่
กูเพิ่งเจอมัน test skill มันเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงเลย
ได้แล้วแต่พวกมึงกับตีไม่จบกันแล้วที
เออโอเค โอเค เดี๋ยวยกเลิกการตีแล้วกันกายตอนนี้เข้ากลายเป็นพวกเดียวกันแล้วเขาจะกระทืบพอฟิวเจอร์พอฟิวเจอร์มันขี่เติม
กูหา
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
พอฟิวเจอร์มัน
เบรดมาสเตอร์ที่เหรอ
ใครอะไรให้ไหน ตีก็ไม่โดนอย่าคิดเลย
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ไม่รู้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 
ลูกมันกลายเป็นขี่เติมเหรอ
อะไรนะ
บ่มาคนขี่เติมเหรอ
เฮ้ยพี่ปิดผนึกไม่ได้วะพี่ปิดผนึกสร้างอสูรไม่ได้
ก็คือมาเกียร์นะพลัง ไม่นะ
หลีกไปไอ้หุ่นกระบอก ไอ้ที่
แม่งเอ้ยโลศพทรายไม่เคยจะโดน
<laughs> ของเติมไม่ดีจริงๆ <laughs> ปัดก็ไม่โดนเทคเมื่อกี้กูลืมกดบล็อกด้วยซ้ำ โอ้โหมันก็เข้ามาพร้อมกันเลยอ่ะ น้องจะตายแล้วอ่ะพี่ก็จะตายเหมือนกัน
ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนนะ
พี่ อีก
อี ขี้เติมเยอะละเยอะละ
ใช่ พระเอกมันมาแล้วอ่ะ กายจัดการมัน
เดี๋ยวเวลาฮีโร่
แค่นี้กายก็น่าจะรู้นะว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู แต่เสียงมึงไม่มีนะกายเผื่อไม่รู้โอ้ฟันไม่โดนเลยว่ะไมเคิลเสียใจแต่ครั้งนี้กูโดนว่ะ เฮ้ย skill กูกดไม่ได้ อะไร
ความเร็ว
ไม้จิ้มฟันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกบอกตามตรง เฮ้ย อาตีหมดแล้วก็ขอสวนคืนว่ะ เล็ก
ปัญญาอ่อน
ไอ้ที่นี่ก่อนเลย
เพลง มันเฉยๆเท่านั้นแหละเพลงมันเฉยๆเท่านั้นแหละ
เพลงมันเฉยๆอะไรล่ะ กูล่ากมึงมาแดกคนเดียวก่อน เพลงมันเฉยๆเหรอ นี่ไงกะโหลกล้าวไปหนึ่งที พี่ไม่ได้มีดีแค่เพลง
อย่าดูถูกคนที่มีดาบคันตนะ
กูดูถูกไปแล้วอ่ะ
เพราะเจ้าจะตาย
กาย อุ้ยเกียมเลย
พวกที่เติม
อุ้ย
โอ้โหประโยคใครบ้านเข้าวะ
กายมันกลับมาเปิดมาอีกครั้ง มีกระเป๋าโล่
มีดีแค่
ระดับนี้กูมึงมีกระเป๋า
มีดีแค่เท่เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมันระเบิดได้ด้วยโอ้โหโล่โคตรตึงโห อ้าวหมดแล้วโล่ตึงกูหมดแล้ว
มีดีแค่โล่เท่านั้นแหละ
โอ้ใช้ท่าวังชอนแล้วเหรอ
หมัดร้ายแรง
สามารถได้เสียงพายุเข้าก็มาจริงนะ
ต่อไปอยากได้อะ
เนี่ยเหรอวะคนที่จะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์
เดี๋ยวจะปิดฉากมึงจังหวะนี้ให้ดู
เป็นไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ขี้โม้
ใช่ขี้โม้ ขี้โม้
ช่อง YouTube ยังไม่ถึง 3,000 เลยยอด sub ไง
ใช่ใช่ ขี้โม้
ขี้โม
ขี้โม้เอาคำคมมาโพสอะไรมั่วซั่วโอ้
ขี้โม
ใช่ขี้โม้ ขี้โม้ ขี้ปู เฮ้ยชิบหายแล้ว
กดดูตรงแป้นพิมพ์อีกแล้วไมเคิลมีกี้กูตีมึงไม่ได้
ทำมาเป็นพูด คิดว่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อะคิดว่าเก่งขนาดนั้นแหละ ตายละ ไปแล้วก็ปล่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ศพลอยไป
ต่อต้านการท็อกซิก
ไม่ต้อง toxic ดอก
ว้าว
เดี๋ยวกูจบให้เอง
มาดิ
แอนอกรับดาวลูกผู้ชายดิ
I always come back
โอ้นี่ skill 4คืออะไรอ่ะ ไม่ได้ใช่เลยอ่ะ อ้าวทำไมตายอ่ะพี่ยังไม่ได้กดใช้ skill อะไรเลยอ่ะ
จุดเริ่ม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำไมจุดเริ่มแล้วหายไปเลยวะ
จุดเริ่ม ต้นนี่ไงจุลศิษย์พามึงมาไหมล่ะ ปิดผนึกแต่ไม่โดนเฉยๆ
จะเป็นมอน จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเหรอนะ
กูไม่ skill ต่อเฉยๆนะเมื่อกี้กดอันนี้อยู่ กูฟังกูอยู่โอ้ยสบายสบาย โอ้โหย เดี๋ยวพี่ตึงให้ดู อุ้ย ตุ๊กตุ๊กตุ๊กไม่
เท่านี้ล่ะ
ทำไมอ่ะนักดาบไม่ใช่เหรอ อุ้ยไอพวกนักดาบชั้นต่ำเลย
ผมไม่ใช่นักดาบผมคือนินจาโซนิกเจ้าแม่นสายฟ้า
สายฟ้านี่เหรอสายฟ้าเราทบทวนตัวเองใหม่นะ
ผมคือโซนิก
เราทบทวนตัวเองใหม่อีกครั้งนะ เดี๋ยวใช้ตัวเองเหมือนเดิมดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ คุณจะตัดฉากนี้ลงคลิป
<laughs> คอยดู
<laughs>
ผมอยากรู้เหมือนกันฉากนี้พี่จะ รอดหรือร่วง
รอดว่ะ เพราะว่ามึงจะสูญพันธุ์จังหวะนี้แหละ
แน่ ใครมันจะไปโง่จริงในใกล้อุกกาบาตนะพี่
ยุ่งยากมายืนวัดหมัดกับพี่เปล่าถ้างั้นนะ
ไอ้หลบ ไม่ ไอ้หลบ ไอ้หลบอีก
กูกด skill ผิด
หลบอีก
Roblox เล่นมา 1 ชั่วโมงแล้วนะจะ2 ชั่วโมงแล้วนะฟิวเจอร์
สบายสบายหลังจากเกมนี้จบ ไม่ขึ้น
เลขสองอะนะ
กูเดินไม่ได้ กูเดินไม่ได้จริงประเด็นนะ
ไม่เลยพี่ผมจะช่วยพี่เดินได้เอง
พี่น่าจะตั้งแผ่นอันนี้ผิดนะ แถมมันเดินไม่ได้จริงอะ ถามจริง พี่น่าจะตั้งปุ่มคีย์บอร์ดผิด ถือว่าเกมนี้กูชนะแล้วกันนะ
อ้าวพี่หายไปแล้ว
ถือว่าเกมนี้กูชนะแล้วกัน
พี่หายแบบหายไปเลย อ้าว พี่สัตว์หายไปไหนวะ อ้าวไอ้เชี่ยนี่ออกเกม